ในเรื่องของการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในของจังหวัดตรังเราก็มีผู้สมัคร สาม ท่านนะครับ ซึ่งก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของการที่เราจะ กำชับในเรื่องของข้าราชการเนี่ยผมได้มอบนโยบายให้กับทาง ข้าราชการนะครับ ทั้งท่านนายอำเภอข้าราชการหน่วยงานในระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมได้ออกไปไปมอบนโยบาย ตอนนี้ไปมอบแล้ว แปด อำเภอนะครับ ในทุกอำเภอที่ที่เราไปมอบเนี่ยครับ เราได้เน้นย้ำว่าในเรื่องของการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะรักใครชอบใครเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นในกระบวนการของของของข้าราชการที่เรามีระเบียบวินัยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องวางตัวเป็นกลาง แล้วก็ มันมีระเบียบของพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนอยู่ว่า ข้าราชการเราต้องวางตัวเป็นกลาง มันนั้นก็จะผิดวินัยนะครับ ผมได้กำชับว่าข้าราชการเราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในเรื่องของการยึดระเบียบวินัยไว้นะครับ ก็ได้เน้นย้ำทุกภาคส่วนว่าการแสดงออกอะไรนะครับ ของแต่ละบุคคลเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ว่าในการ ในการที่เราจะไปช่วยสนับสนุนท่านใดท่านหนึ่งอย่างออกหน้าออกตาเนี่ยเราเราทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเน้นเน้นย้ำและกำชับนะครับข้าราชการในระดับพื้นที่ในระดับอำเภอนะครับ ทุกอำเภอที่ผมจะไปผมก็จะเน้นย้ำว่าให้เราวางตัวเป็นกลางนะครับ แล้วก็การแสดงออกการกระทำอะไรที่เอ็นเอียงนะครับ ที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะกระทำนะครับ แล้วก็เป็นความผิดทางวินัยด้วย อันนี้ผมได้เน้นย้ำและกำชับข้าราชการในพื้นที่ของ ในจังหวัดตรังทั้งทั้งสิบอำเภอให้ให้ยึดถือในเรื่องของแนวนโยบายตัวนี้ครับ ที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลครับ
ครับ สามารถถ้าหากสมมติว่ามีมีข้อร้องเรียนเนี่ยดำเนินการตรวจสอบไหมครับ
ในกระบวนการถ้าหากมีการร้องเรียนเรื่องของการที่ข้าราชการวางตัวไม่เป็นกลาง ก็ต้องมีการกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับ อาจจะมีตั้งการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อน ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกับฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะครับ กับคนที่ร้องเรียนกับฝ่ายที่ถูกร้องเรียนในกระบวนการนี้ ซึ่ง ต้องเรียนว่า ข้าราชการเองจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของการ ทำอะไรที่ที่เป็นการเอื้อประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ควรจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดทำก็ต้องรับผิดชอบนะครับในในผลของการกระทำที่ที่ตามมานะครับ เขาก็รู้แล้วว่ากฎหมายหรือหรือพระราชบัญญัติของระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าข้าราชการเราต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองครับ
ในส่วนของผู้สมัครล่ะครับท่านอยากจะฝากให้ถึงการหาเสียงไหมครับ
ทางผู้สมัครตอนนี้เนี่ย ในพื้นที่ของจังหวัดตรังแต่ละท่านก็ปฏิบัติตามระเบียบนะครับตามระเบียบตามข้อกฎหมายอยู่ยังไม่มีข้อร้องเรียนมาที่จังหวัดในเรื่องของผู้สมัครท่านใดที่ทำผิดกฎหมายครับตอนนี้
อยากให้ท่านเชิญชวนประชาชนหน่อยครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับว่า ในวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับอยากจะให้พวกเราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เยอะที่สุดนะครับต้องคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเป็นหน้าที่ของเราที่จะไปเลือก คนที่มาทำประโยชน์ให้กับการพัฒนาพื้นที่จังหวัดตรังนะครับให้ท่านเลือกคนที่ท่านรักท่านชอบคนดีนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านในการเลือกแต่สิ่งสำคัญอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้เยอะที่สุดครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่ที่เราเรียกร้องมานานเราอยากจะเลือก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ที่มาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราก็จะเห็นบ้านเมืองของจังหวัดตรังได้รับการพัฒนาให้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ
ทำงานมากเกษตรก็มี นะครับเกษตรก็มี อยู่สงขลาสองปีกลับมาที่พัทลุงหนึ่งปีโอ้โหผมมากับจังหวัดตรังเราเนี่ยต้นทุนของ การท่องเที่ยวกับต้นทุนบางเรื่องของเราจะเหนือกว่าเล็กน้อยเพราะว่าทำเรื่องของ เกษตรผสมผสานไปบอกเขาเรื่องของทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียง เขาโอเคนะ ปุ๋ยเคมี ให้ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้ทำเรื่องเกษตรปลอดภัย เขารับลูกทันที เราก็ได้โอกาส ไปเก็บข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรเจาะเลือด ว่าเขามีสารพิษตกค้างอยู่ไหม ครับ บางเรื่องเขาบอกเขารู้แล้วแต่เขานั่งฟังดูซิว่า ไอ้คนที่มาเป็นวิทยากรจะพูด แล้วประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ไปบอกว่าเรามีวิธีการทางราชการทางจังหวัดพัทลุงจะช่วยในเรื่อง มอบนโยบายเสร็จ ให้เขาเขียนว่าเขาอยากจะ ขออะไร อยากให้เราช่วยอะไรก็ขอสามเรื่องอันนี้มาแบบหนึ่งเลยนะเบิร์นได้หมดเลยนะ ขอเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ อันนี้ไม่ว่ากันอาจจะไปปรับปรุงไปซื้อของไปซื้ออะไรกันไป ก็ขอผมสามเรื่องอันนี้สบายๆนะครับ พอข้ามปีมาเรารวบรวมเสร็จแล้วก็จัดให้ ตอนนี้พัทลุงกำลังเดิน ที่เขาทำประสบความสำเร็จ ข้าวสามหยดก็จะมีแกนนำผลไม้ก็จะมีแกนนำนะครับนะอันนี้ไม่ได้ว่านะ โฉบไปผมก็บอกผมอยู่จังหวัดอื่นมาเที่ยวข้างทางเห็นสับปะรด โอ้โหน่ากินมีทั้งสับปะรด สินค้าโอท็อปของพัทลุงถ้าไปซื้อสับปะรดเขาที่ชิมมันหวานแต่พอซื้อกลับไปทุกลูก สลัด ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาขายสลัดนะพันธุ์สุมาลีหวานมากนะครับตอนนี้สินค้าสับปะรด บางส่วนดีไม่ดีสับปะรดที่ขายไม่ใช่ของพัทลุงนะ เอามาจากที่อื่นนะครับแต่สลัดเขาปลูกเองเขาเข้าไปชมแล้วชิม มากกว่านั้นคือนักท่องเที่ยวไปตีเกสร ไปสอนวิธีผสม ลูกมันลูกสลัด แล้วก็อะไรมา ส่งกลับไปที่คนมาเที่ยวนี่คือการท่องเที่ยวของพัทลุง เขาพยายามคิดค้นผมอยู่พัทลุง ปีเดียวเสียดาย นะครับกำลังมีต้นทุนอะไรอยู่บ้าง รู้ว่าสิ่งที่จะต้องช่วยคนพัทลุงมีอะไรอยู่บ้าง ก็ช่วยความอาวุโสของรองผู้ว่า มันยังมีรองผู้ว่าที่ไม่ขึ้นผู้ว่าหกปีก็มี ผมยังสะดุ้งเลยว่าหกปีก็มีเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วาสนาอยู่ที่ นะครับ เรื่องแรกที่จะพูดกับพวกเราคือจะขอบคุณพวกเราสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือในเรื่องของโควิด นะครับ ที่ผ่านมาสถานการณ์โค